สวัสดีครับเพื่อนๆชอบไปกินไปเที่ยว วาเลนไทน์ปีนี้ใครยังโสดอยู่มามุงกันตรงนี้เลยนะครับ วันนี้เราจะพาไปเปิด หก สถานที่มู ว่ามูที่ไหนมูอย่างไรให้รักปัง มูวันนี้เผื่อสมหวังความรักปังทันวันวาเลนไทน์ปีนี้ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ว่าจะมีที่ไหนให้มูกันบ้าง หนึ่ง พระตรีมูรติตั้งอยู่ที่ตึก Empire Tower คำแนะนำในการไหว้ ฤกษ์ดีขอพรให้รักปังทุกวันพฤหัสบดี เวลา เก้าโมงครึ่งและ สามทุ่มครึ่งนะครับ ส่วนของไหว้ก็จะมีธูปสีแดง แปด ดอก เทียนสีแดง หนึ่ง คู่ ดอกกุหลาบสีแดง เก้า ดอก หรือพวงมาลัยดอกกุหลาบ หนึ่ง พวง ผลไม้สีแดง น้ำอ้อย นมสด ที่สำคัญคือห้ามถวายอาหารคาวเด็ดขาดนะครับ สอง พระแม่ลักษมี ตั้งอยู่ที่ดาดฟ้าชั้น สี่ ของห้างเกสรวิลเลจนะครับ คำแนะนำในการไหว้ สวดบทคาถาตามปกติได้เลย แล้วขอพรเรื่องความรัก ห้ามเดินกลับทางเดิม ให้เดินวนออกอีกทาง ให้ผ่านหน้าพระแม่ลักษมีไป เพื่อให้พระแม่ลักษมีได้เห็นตัวเราทั้งตัวนะครับ ส่วนของไหว้ก็จะมีธูปเก้าดอก ดอกบัวสีชมพู แอปเปิลหรือส้มห้าลูก น้ำอ้อย น้ำมะพร้าว พวงมาลัยหนึ่งพวง ควรเตรียมของไหว้มาเองนะครับ เพราะที่นี่ไม่มีจำหน่าย สาม พระแม่อุมาเทวีตั้งอยู่ที่วัดแขกย่านสีลมนะครับ คำแนะนำในการไหว้ก็ไหว้บูชาตามปกติขอเรื่องความรักได้เลยครับ ที่สำคัญคือห้ามนำเนื้อสัตว์เข้าบริเวณวัด ห้ามผู้หญิงที่มีรอบเดือนเข้าวัด และควรแต่งกายสุภาพนะครับ ส่วนของไหว้ภายในวัดแขกสีลมจะมีจำหน่ายทั้งราคา หกสิบ บาทและ หนึ่งร้อย บาท สามารถร่วมทำบุญและซื้อภายในบริเวณวัดได้เลยนะครับ สี่ ศาลเจ้าแม่ประดู่ตั้งอยู่ที่ตลาดเก่าย่านเยาวราชนะครับ คำแนะนำในการไหว้ก็ไหว้ตามปกติได้เลย แล้วขอพรเรื่องความรัก จะมีจุดไหว้ทั้งหมด เจ็ด จุด เช็คจุดบูชาให้ดีๆนะครับ แล้วก็ลุยไหว้กันได้เลย ของไหว้ก็จะมีผลไม้ที่มีรสหวาน ห้า ชนิด ธูปเทียนแดง สอง เล่ม ของไหว้เขาจะมีขายอยู่ที่ในศาลนะครับ หรือเราสามารถเตรียมไปเองได้เลย ห้า พระนอนตรงวัดโพธิท่าเตียนนะครับ คำแนะนำในการไหว้ ฤกษ์ดีในการขอพรให้ความรักปังๆ จะต้องไปไหว้ทุกวันอังคารนะครับ ส่วนของไหว้ก็จะมีขนมจีนสามจับกับน้ำยา ธูปแปดดอก เทียนแปดเล่ม ดอกบัวแปดดอก เงินแปดบาท หลังไหว้เสร็จแล้วรอจนธูปหมดแล้วนำขนมจีนมาทาน เพื่อให้ความรักสมหวังนั่นเองครับ หก หลวงพ่อเกศรตั้งอยู่ที่วัดท่าพระธนบุรี คำแนะนำในการไหว้ เราสามารถไหว้ขอพรเรื่องความรักได้ตามปกตินะครับ แต่ห้ามขอไม่ให้เป็นทหารกับขอเรื่องบุตร สำหรับคนที่ป่วยก็สามารถขอพรกับหลวงพ่อเกศรได้ครับ ของไหว้ น้ำมะพร้าวอ่อน จีบหมากจีบพลูเก้าคำ และทั้งหมดนี้ก็เป็น หก สถานที่สำคัญที่จะให้คนโสดอย่างเราๆไปไหว้ขอพร เพื่อจะให้สมหวังในความรักทันกับวันวาเลนไทน์ปีนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องไปกินไปเที่ยวของเราด้วยนะครับ